ใน session นี้เรามาอัปเดตอาการกันหน่อยครับ คุณคมกฤต
หมอผมเครียดมากครับช่วงนี้ผมถังแตก ที่หมายถึงถังน้ำแล้วก็การเงินตอนนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้หมอรับสมัครผู้ช่วยอยู่
จะบ้าปะหมองานขนาดนี้เงินเดือนแค่นี้ใครมันจะไปทำคุณคมกฤตใช่ไหมครับเออผมเป็นเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินมาจากธนาคารครับ โอเคหมอเริ่มงานได้เลยใช่ไหม เอ๊ะเราลืมเอาป้ายระวังลื่นมาวางไว้เลยถ้าเกิดมีคนเหยียบลื่นหัวฟาดพื้นจนสลบไปจะเป็นยังไงเนี่ยแต่คงไม่เป็นไรหรอกใครมันจะไปโชคร้ายขนาดนั้นเออคุณหมอ ฟื้นฟื้นสิฟื้น หมอตื่นหมอ
คนไข้ที่นัดไว้จะมาถึงในหนึ่งนาที
โอ้ไม่นะไม่ทำยังไงดีเนี่ยเอาล่ะครับคุณธนวัฒน์จากที่นัดมาคราวที่แล้วคุณ เอ่อ อะไรวะเนี่ย เสียใจด้วยครับคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่หมอนัดผมมาฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าอาการดีขึ้นแล้วครับหมอเอ่อคุณกินของดิบไหมครับ ก็ดีนะครับงอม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  งอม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 
ดิฉันปวดตาจังเลยค่ะ หมอ
ตาคุณเหลืองๆนะช่วงนี้คุณไปทำอะไรที่ใช้สายตาเยอะๆมาหรือเปล่า
อ๋อ ก็ช่วงนี้ดิฉันใช้โทรศัพท์ที่ยึดมาจากนักเรียนเยอะไปหน่อยนะคะ
ตาคุณกำลังถูกทำลายจากแสงสีฟ้าอยู่ทำไมคุณไม่ป้องกันตาของคุณด้วยออฟเอาล่ะคนต่อไปเข้ามาได้ เอ๊ะ
คุณถูกไล่ออก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ Hani Guys งอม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 เสียบอีหลีงอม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 